ไอยิ้มจาก ฮิพเอฟเอ็ม วันนี้เสนอเป็นตอนที่สอง ตอนเลขเด็ดพ่อปู่ สองสามีภรรยาคู่หนึ่งผ่านไปเจอพ่อปู่ตาทิพย์ที่นั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้จึงเข้าไปขอพึ่งใบบุญพ่อปู่โดยฝ่ายสาวเจ้าภรรยาชายหนุ่มได้พูดกับพ่อปู่ว่าอืมพ่อปู่เจ้าคะมีเรื่องรบกวนพ่อปู่งวดเนี้ยมีเลขเด็ดๆไหมเจ้าคะของงวดเดียวก็พอเจ้าค่ะ พ่อปู่นั่งนิ่งหลับตาไปชั่วอึดใจแล้วลืมตาพูดขึ้นมาว่า <coughs> เอางั้นก็เตรียมกระดาษกับปากกาสิวะ จ้าปู่ เจ้าเกิดวันที่เท่าไหร่ล่ะฮะอืมเจ็ดเจ้าค่ะ เจ็ด เอาเขียนลงไปในกระดาษแล้วเจ้าสองคนเนี่ยแต่งงานกันมากี่ปีแล้วล่ะ เพิ่งแต่งกันได้ไม่นานนี่เองเจ้าค่ะประมาณสองปีเจ้าค่ะ จดลงไป สอง แล้วเองอยู่กินกับสามีของเองเนี่ยเองเคยนอกใจสามีของเองกี่ครั้ง ไม่เลยเจ้าค่ะฉันเป็นคนรักครอบครัวมากค่ะ งั้นก็วิเศษ ดีแล้วล่ะ เองก็เอาไปเสี่ยงดวงตามกระดาษโพยนั่นแหละเจ็ดสองศูนย์นะปู่ต้องขอตัวก่อนนะกำลังนั่งสมาธิ ขอให้เองทั้งสองคนโชคดีมีความสุข เมื่อสิ้นเสียงคำลาและคำอวยพรจากพ่อปู่พ่อปู่จึงได้หายตัวไปต่อหน้าต่อตาสองสามีภรรยาคู่นั้นซึ่งสร้างความตกตะลึงให้สองภรรยาเป็นอย่างยิ่งและในวันต่อมาเป็นวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประกาศผลรางวัลหวยใต้ดิน เลขท้ายสามตัวตรงครั้งสุดท้ายรางวัลใหญ่เลขที่ออก เจ็ด สอง เก้า เจ็ด สอง เก้าฟังอีกครั้งครับ หลังรางวัลเลขท้ายสามตัวออกแล้วสามีก็ผิดหวังในตัวพ่อปู่เป็นอย่างมากและต่อว่าพ่อปู่ให้ภรรยาฟังต่างๆนานา ปู่นี่มันอะไรกันเนี่ยแย่จังเลยทำเราหมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียว เมื่อภรรยาได้ฟังเสียงสามีพูดต่อว่าพ่อปู่ก็รู้สึกเสียใจจึงพูดเสียงเศร้าๆว่า ฉันว่าอย่าไปโทษพ่อปู่เขาเลยนะพ่อปู่แกแม่นมากเลยล่ะ ถ้าจะโทษเนี่ยก็โทษฉันนี่แหละเพราะฉันเนี่ยดันไปโกหกพ่อปู่ว่าไม่เคยนอกใจเธอไง